อ่ะขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีอะไรเลย ก็จะแค่มาอธิบายพูดคุยส่วนเนื้อหาต่างๆเลยให้ทุกคนฟังก็คือ อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มพูดเลยดีกว่า ตอนนี้ช่องผมในการทำคลิปมาตลอดสามเกือบสามเดือน ได้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา ถึงสามร้อยห้าสิบคน ตอนนี้ก็ จะถึงเป้าของผมละ เป้าที่ผมตั้งไว้ก็คือห้าร้อยคน แต่จะเรายังเราจะยังไม่หวังเอยหวังสูงนะ อาจจะยังยังไม่หวังถึง หนึ่งพัน ซับ เพราะว่ากว่าจะถึงตอนนั้นมันคงต้องพยายามอีกเยอะ อ่าแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม อ่าและผมก็ขอฝากทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนั้นช่วยกันกด Subscribe ช่องของผมให้ถึงห้าร้อย Subscribe ซึ่งพอถึงตอนนั้นปุ๊บเดี๋ยวผมจะออกมาพูดคุยกันอีกทีนึง อ่ะแล้วก็จะมีหัวข้อที่สองเรามาพูดถึงหัวข้อที่สองกันดีกว่า ก็คือคลิปวิดีโอในช่องนี้จะเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็คือตอนนี้ผมเริ่มมีความคิดที่อยากจะทำพวกเกมอื่นบ้างแล้ว ก็คือ อยากจะพวกอัดคลิปวิดีโอเกม Rov ลงมาในช่องผม แต่ก็เหมือนที่เคยลงไปอะเคยลงอันนั้นมันเป็นแค่หนึ่งหนึ่งธรรมดาใช่ปะล่ะ แล้วตอนนี้ผมก็จะอยากจะอะไรวะห้าห้าเอามาลงให้ทุกคนได้ดู อ่ะแล้วก็จะเป็นพวกเอาชีวิตรอดใน Minecraft ไงอ่ะทุกคนว่าถ้าผมลงแบบนี้จะดีไหมทุกคน อ่ะถ้าผมลงแบบนี้ผมกลัวคนดูจะหายไง อ่ะถ้าผมลงจริงนะ ทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ช่วยเข้ามาดูคลิปอะไรต่างๆนานาก็ได้ทุกคน แค่นั้นผมก็พอใจนะครับ อ่ะ ก็ช่วยกันอดทนรออีกหน่อย เดี๋ยวจะทำคลิปพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม อ่ะทุกคนก็ช่วยช่วยรอหน่อยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ